เพราะ
เขาร้องแล้วเหรอ
ยัง ใครไม่เคยฟังอ่ะเพลงเนี้ย
แนะนำตัวก่อนบายบายสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
บายบายค่ะ
เดี๋ยวให้ฟังเพลงถ้าตอบได้ว่าเพลงอะไรของใครให้ไปเลยร้อยหนึ่ง
โอ้ยเหรอ
ใช่ครับช่องเราป๋าอยู่แล้ว
ได้ เพราะ
เขาร้องแล้วเหรอ
ยัง เคยฟังอ่ะเพลงเนี้ยคุ้นแต่นึกไม่ออกจริง
ดู เอ็ม วี จำรายละเอียดเอาไว้นะชื่อเพลงเกินไกลนะของ Threonine
เฮ้ย พอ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 มาก
ใช่เต็มสิบให้กี่คะแนน
ให้สิบ <laughs> จริงไหมจริงๆ
จริงเหรอโอเค เอาตั้งแต่ฟังเพลงนี้มาครับมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะโสดค่ะ
โอเคครับ
ก็ฝากเพลงนะคะ เกินไกลค่ะ Threonine เพราะมากไปฟัง
เต็มสิบให้
เต็มสิบให้สิบ เพราะว่า หรอ